หลายคนอยากซื้อประกันแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นวางแผนซื้อประกันแบบไหนก่อนดีนะคะ ก่อนจะไปฟังฝากกดใจและกดติดตามช่องประกันเข้าใจง่ายสไตล์แหวนด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะเราจะต้องมานั่งทบทวนตัวเราเองก่อนนะคะว่าเราเนี่ยนะคะยังไม่มีประกันแบบไหน หรือถ้ากรณีที่ไม่มีอะไรเลย เราจะต้องดูสวัสดิการเราก่อนนะคะว่าเรามีสวัสดิการอะไรที่ให้การคุ้มครองทางด้านเรื่องค่ารักษาพยาบาลบ้างนะคะ ถ้ากรณีที่เรามีสวัสดิการในส่วนของประกันกลุ่มประกันสังคมอยู่แล้วนะคะ ประกันสุขภาพเราต้องต้องมองว่ามันจำเป็นหรือสำคัญที่จะต้องมีเพิ่มไหม กรณีที่มีเพิ่ม กรณีที่วงเงินประกันกลุ่มหรือประกันสังคมเนี่ยอาจจะช้าเข้าโรงพยาบาลรัฐไม่ทัน ช่วงทีหรือการจัดยาที่ไม่เหมือนประกันหรือจ่ายเงินสดเองนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็คือ อยากดูความสะดวกของเราว่าเราต้องการความคุ้มครองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้นไหม ถ้าบางคนมีประกันกลุ่มอยู่แล้วนะคะ สวัสดิการไม่เพียงพอนะคะ เราสามารถที่จะ top up สวัสดิการเพิ่มเข้าไปได้ เพราะบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตเขามี top up สวัสดิการเพื่อเติมเต็มค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่าย แต่ส่วนแรกนะคะ บริษัทประกันกลุ่มจะต้องทำงานก่อน ทีนี้มันจะมี deduct นะคะ ส่วนที่เกิน สองหมื่น สามหมื่น หรือ ห้าหมื่น หนึ่งแสน ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ประกันส่วนบุคคลก็จะรับความคุ้มครองรับผิดชอบเหมาจ่ายให้นะคะ ทีเนี้ยเหมาจ่ายมันก็จะมีหลายแผนนะคะ ว่าเราอยากจะเลือกเหมาล้านหนึ่งหรือเหมาห้าล้านนะคะ เราก็สามารถที่จะ top up สวัสดิการเข้าไปได้ แต่ถ้าบางคนมีประกันสุขภาพของที่อื่น มีประกันกลุ่มเพียงพออยู่แล้ว อันเนี้ยประกันสุขภาพก็ไม่จำเป็นต้องมีนะคะ เราอาจจะวางแผนในเรื่องของถ้าเสียภาษีก็ไปวางแผนเรื่องลดหย่อนภาษีนะคะ ถ้ายังเก็บออมไม่อยู่นะคะ ยังไม่มีมรดกสร้างมรดกให้กับครอบครัว อันเนี้ยเราก็มาวางแผนในด้านการออมแบบมีประกันชีวิตนะคะ ซึ่งนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ ถ้าส่วนไหนเราขาดซื้อเติมเข้าไปในส่วนที่ขาดได้ แต่บอกว่าอย่าไปซื้อประกันซ้ำซ้อนนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ควรมีที่ปรึกษาและช่วยวางแผนทางด้านความคุ้มครอง เพราะเขาจะช่วยคำนวณค่าใช้จ่ายให้ด้วยนะคะ ว่าเบี้ยประกันแบบไหนที่เพียงพอสำหรับคุณที่สามารถที่จะจ่ายไหวและครอบคลุมนะคะ กับณขณะนั้นที่คุณอยากทำประกันและทางที่ดีนะคะ หาตัวแทนหรือที่ปรึกษาที่ดีหรือบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือหรือมีความมั่นคงนะคะ ก็คือดู top top นะคะ ระดับต้นๆนะคะ ที่บริษัทมีความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ ยังไงฝากไว้นะคะ และก็ฝากช่องประกันเข้าใจง่ายสไตล์แหวนไว้ด้วยนะคะ